เยียดความพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของลูกอิสานได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับจะตอกย้ำความเจ็บช้ำให้กับทางด้านของลูกอิสานได้อีกหรือเปล่า ที่ดาสเตเดียมขอไปด้วยครับ ก็แมตช์ที่แล้วในเลกแรกนะครับสมุทรปราการยูไนเต็ดบุกไปเยือนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ บุกไปชนะ เปิดบ้านพบกับบิ๊กโฟของ ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับจะดูกันที่ว่าจะเป็นยังไง เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ นะครับแต่ต้องดูว่าอาการบาดเจ็บนี้จะสามารถแก้ไขได้ทันช่วงเวลาอีก 2-3 วันที่เหลือนี้ไหมครับขอทางด้านของ มาดูลูกพิกวิรัตยิงแล้วลูกนี้เรียบร้อย วิรัตโลดสุขว้าว โอ้โหเป็นลูกฟรีคิกที่สวยสดเราสวยสดงดงามจริงๆว้าวล่ะแฟนๆยูไนเต็ด กระโดดดีใจกันแล้วโอ้บอก น่าจะเป็นพงศธรยิงลูกนี้แล้วโอ้โหลูกนี้ชนคานโอ้โห นี่นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับลูกแจ้งเอาไว้แล้วดูลูกนี้ก่อนดีกว่า หมาตกที่สมใจยิงลูกนี้บอกอ้าวเราไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำแล้วลูกนี้ชิปโอ้โหอีกแล้ว ว้า มงคลชัยของจำปาครับ นี่คือ ผมอาจจะตำหนิว่ามงคลชัยแถว2ไม่ดีนะครั้งเดียวแล้วจากกรรมการ มา จะเป็นจานุรักษ์ครับจะเตะลูกตั้งเตะนี่ จบเกมการแข่งขันครับ90 นาทีสมุทรปราการยูไนเต็ดครับเปิดบ้านชนะทางด้านของ ลูกอิสานการบินไทยไป2-0ครับ จากการทำประตู